สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง2 Studio กันอีกครั้งนะครับ และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ก็คือเรื่องมันอยู่ในเกาะ ซึ่งเป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่ได้ไปติดอยู่บนเกาะร้าง แล้วเธอก็ต้องพบกับสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่อยู่บนเกาะด้วยครับ แล้วเธอจะเอาชีวิตรอดได้อย่างไร เรามารับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยครับ ตัวหนังเปิดเรื่องมาที่เกาะแห่งหนึ่ง ซึ่งมีหญิงสาวที่ชื่อว่าเจน เธอได้ลอยคอมาเกยตื้นอยู่บนชายหาดแห่งนี้ เธอได้รอดชีวิตจากเหตุการณ์เรืออับปางกลางทะเลนะครับ ซึ่งเธอเป็นนางเอกในเรื่องนี้ พอเธอฟื้นขึ้นมา ก็เจอกับเพื่อนๆของเธอที่ลอยมาเกยตื้นเหมือนกัน แต่พอเธอเข้าไปดูใกล้ๆ ก็พบว่าเพื่อนของเธอนั้นได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก เธอพยายามตั้งสติและได้ลากเพื่อนขึ้นไปข้างบน จากนั้นเธอก็รีบหาน้ำ เธอได้ใช้ก้อนหินทุบไปที่ลูกมะพร้าวเพื่อให้แตก แล้วเอามันไปให้เพื่อนได้ดื่ม แต่แล้วเธอก็พบว่าเพื่อนของเธอนั้นได้ตายไปแล้วครับ แล้วพอเวลาผ่านไปสักพัก เธอก็ลองเดินสำรวจดูรอบๆเกาะนี้ จนเธอได้ไปเจอกับกระเป๋าและกระติกน้ำที่อยู่ในป่า พอเธอลองเปิดกระเป๋าดู ก็พบกับยาและกล่องไม้ขีดไฟ ซึ่งมันมีประโยชน์มาก ส่วนในกระติกก็มีน้ำโค้กอยู่2ขวด แล้วเธอก็ได้เก็บมันมาทั้งหมดเนี่ยแหละครับ จากนั้นเธอก็ได้นำศพของเพื่อนไปฝังไว้ที่ใต้ต้นมะพร้าว พอตกกลางคืน เธอก็ได้เข้านอนไป พร้อมกับฝนที่มันตกลงมาด้วย พอเช้าวันต่อมา เธอได้เดินไปที่ริมชายหาด และพบว่ามีปลามาเกยตื้นอยู่เป็นจำนวนมาก เธอก็เลยรีบเก็บพวกมันใส่กระเป๋า ในระหว่างนี้เธอก็ได้พบกับซากของปลาฉลาม ซึ่งมันถูกบางอย่างกัดมาจนตัวมันฉีกขาดไปหมดเลยครับ เธอก็ได้แต่สงสัยแค่นั้นแหละครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น จากนั้นเธอก็เอาปลาไปชำแหละ โดยใช้ก้อนหินเป็นมีดนะครับ เหมือนกับคนสมัยยุคโบราณเลย และพอตกเย็นแล้วเธอก็ได้เอาสิ่งของที่พบเจอมาสร้างที่พัก และทำการก่อไฟ และก็เอาปลาไปย่างกินเพื่อประทังชีวิตไปอีก1วัน พอกินเสร็จแล้วเธอก็ได้เข้านอนไปอีกวันหนึ่งครับ พอเช้าวันต่อมา ในระหว่างที่เธอเดินสำรวจรอบๆอยู่ เธอก็ต้องถึงกับตกใจ เมื่อพบว่าศพของเพื่อนเธอที่ฝังไว้มันได้หายไป มันมีตัวอะไรบางอย่างมาลากศพออกไปกินครับ เธอคิดว่าบนเกาะแห่งนี้ไม่ได้มีแค่เธอคนเดียวแน่นอน เธอจึงได้ทำอาวุธเตรียมพร้อมเอาไว้ เพื่อป้องกันตัวเองจากสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นที่อาจจะอยู่บนเกาะนี้ จากนั้นก็ย้ายเข้าของต่างๆ มาทำที่พักริมชายหาด เสร็จแล้วเธอก็ว่ายน้ำลงไปที่ทะเล เพื่อไปไล่เก็บกระเป๋าที่มันลอยอยู่ไกลๆ เธอได้ดำลงไปดูรอบๆใต้น้ำ แล้วเธอก็พบว่ามีหลุมปริศนาอยู่ที่ใต้ทะเลด้วย ซึ่งมันดูน่ากลัวมากเลยนะครับ เธอก็เลยรีบขึ้นจากน้ำแล้วเปิดกระเป๋าดู มันก็มีแต่เสื้อผ้ากับรองเท้าแค่นั้นแหละครับ พอตกกลางคืนในระหว่างที่เธอกำลังจะเข้านอน เธอได้ยินเสียงเครื่องบินกำลังบินผ่านหัวเธอไป เธอจึงรีบเอาปืนพลุออกมายิง แต่ว่าเธอเนี่ยยิงมันช้าไปนะครับ ซึ่งเครื่องบินเนี่ยก็บินผ่านไปไกลแล้วนะครับ แล้วเธอเนี่ยก็ได้แต่มองพลุที่มันค่อยๆตกลงไป ทันใดนั้นเอง เธอก็ได้เห็นตัวอะไรบางอย่างที่อยู่ในน้ำมันกำลังเดินเข้ามาที่ฝั่ง นางเอกก็รีบไปคว้าอาวุธของเธอ และวิ่งไปหลบในป่า จากนั้นก็มีเสียงเหมือนสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ออกมาหาอาหารกินแถวที่พักของนางเอก เธอก็ได้แต่เงียบและรอเวลาให้ข้ามผ่านคืนนี้ไปให้ได้ครับ ตัวหนังตัดมาที่เช้าของอีกวัน นางเอกเธอคิดหาวิธีที่จะออกไปจากเกาะนี้ได้แล้วนะครับ เธอได้เอากระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ลงไปในน้ำเพื่อที่หวังจะขึ้นมันและก็ลอยไป แต่มันก็ไม่ได้ผลตามที่คิดไว้ครับ เธอเดินขึ้นฝั่งและไปหาที่นอนใหม่ มันคือขอนไม้ขนาดใหญ่ที่เธอสามารถเข้าไปนอนข้างในได้นะครับ จากนั้นเธอก็ได้ออกไปหาอาหารจับปลาในแอ่งน้ำที่อยู่ใกล้ๆฝั่ง และวันนี้เธอก็ได้ปลาตัวใหญ่กลับมาด้วยนะครับ จากนั้นเธอก็ได้เห็นศพลอยมาที่ใกล้ๆฝั่ง ซึ่งศพเนี่ยก็คือศพคนตายนี่แหละครับ เธอลากศพชายคนนี้ขึ้นฝั่ง และคิดบางอย่างออก เธอได้เอาศพไปมัดติดไว้กับต้นไม้ เพื่อล่อให้สัตว์ประหลาดตัวนั้นออกมา เธอคิดที่จะฆ่ามันก่อนที่มันเนี่ยจะลงมือฆ่าเธอนะครับ พอตกกลางคืนแล้ว เธอก็รอให้มันออกมา แต่เธอดันเผลอหลับไปก็เลยไม่ได้เห็นมันนะครับ แล้วศพที่เธอมัดไว้ก็ถูกมันเอาไปกินเรียบร้อยครับ พอเช้าวันต่อมาเธอได้เอาผ้ามาทำเป็นเปลนอน ผูกเชือกเข้ากับต้นไม้ แล้วเอาเปลนอนขึ้นไปมัดไว้ที่สูงๆ เพราะมันน่าจะปลอดภัยจากสัตว์ประหลาดตัวนั้นครับ พอตกกลางคืนแล้ว ในระหว่างที่เธอหลับอยู่ ไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดมันก็บุกมา และเขย่าต้นไม้ที่นางเอกนอนอยู่ มันเขย่าแรงมากจนนางเอกเนี่ยได้ตกลงมา และได้เข้าต่อสู้กับมัน นางเอกแทงไม้ไปที่มันทีหนึ่ง จนมันได้รับบาดเจ็บ และก็ได้ถอยหนีหายไป ซึ่งนางเอกเองก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะครับ แล้วในระหว่างที่นางเอกกำลังล้างแผลอยู่ เธอก็ได้เห็นแพชูชีพลอยมาแต่ไกล เธอจึงรีบว่ายน้ำไปหามัน แล้วเธอก็ได้เจอกับผู้รอดชีวิตอีก2คน ก็คือลูคัส ซึ่งเป็นแฟนของเธอเอง ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือมีอา ซึ่งแฟนของเธอเนี่ยตายไปแล้วตั้งแต่ตอนต้นเรื่องนะครับ พอกลับมาถึงฝั่งแล้ว นางเอกก็ได้เอาอาหารและน้ำให้ทั้งสองคนได้ดื่มกันจนอิ่ม จากนั้นนางเอกก็พูดขึ้นมาว่า เราต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่โดยเร็ว เพราะที่นี่มันไม่ปลอดภัย มันมีบางสิ่งที่คอยจ้องจะกินเราในตอนกลางคืน พอทั้งสองคนได้ยินแบบนี้ก็ไม่เชื่อในสิ่งที่นางเอกพูดนะครับ เพราะพวกเขาคิดว่านางเอกเนี่ยคงเสียสติและบ้าไปแล้วแน่ๆ นางเอกจึงได้เก็บข้าวของและเสบียงอาหาร จากนั้นก็แอบเอาแพชูชีพลงน้ำเพื่อที่จะหนีไปคนเดียว แต่แล้วลูคัสกับมีอาก็ได้เห็นเข้า และได้เข้าไปห้ามนางเอก เธอโดนมีอาใช้ไม้พายฟาดไปที่หัว จนเธอได้สลบไปครับ แล้วพอตกกลางคืนนางเอกก็ฟื้นขึ้นมา และพบว่าตอนนี้เธอถูกมัดติดไว้กับต้นไม้ แล้วเธอก็บอกให้มีอาแก้มัดให้เธอด้วย แต่มีอาก็ไม่ยอมแก้มัดให้นะครับ จากนั้นลูคัสก็มาต่อว่านางเอกอีกเรื่อง ที่จะขโมยแพแล้วก็หนีไปคนเดียว ทั้งคู่ก็ทะเลาะกันอยู่พักใหญ่ ในระหว่างนี้มีอาก็ได้ไปเดินเล่นที่ริมชายหาดคนเดียว แล้วในทันใดนั้นเจ้าสัตว์ประหลาดก็ได้บุกมาทำร้ายเธอ ลูคัสที่พยายามจะเข้าไปช่วย แต่มันก็ไม่ทันซะแล้ว เพราะว่ามีอาเนี่ยโดนมันลากลงไปในน้ำแล้วครับ และพอเช้าวันต่อมาคราวนี้ลูคัสก็เชื่อในสิ่งที่นางเอกได้พูดแล้วนะครับ เพราะเขาเนี่ยได้เห็นกับตาตัวเองแล้ว และเขาก็เห็นด้วยที่จะหนีออกไปจากเกาะนี้ ทั้งคู่ได้ช่วยกันเตรียมเสบียง อุปกรณ์ที่จำเป็น และขึ้นแพชูชีพลงน้ำไป แล้วในระหว่างที่ทั้งคู่ได้ลอยแพออกจากเกาะไปได้ไม่ไกลมากนัก ไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดก็ได้โผล่มา และได้โจมตีทั้งคู่ ทั้งคู่ก็พยายามต่อสู้กับมัน จนในที่สุดนางเอกก็โดนมันลากลงไปในน้ำ ซึ่งตัวมันดูเหมือนมนุษย์ที่มีแขนขา แต่ว่าหัวมันเนี่ยเหมือนปลาฉลามเลยนะครับ นางเอกเธอได้เอามีดพกออกมาและแทงไปที่มันหลายที จนมันยอมปล่อยเธอ จากนั้นมันก็หันไปเล่นงานลูคัส มันได้ลากลูคัสลงไปในหลุมใต้น้ำ นางเอกรีบว่ายกลับไปที่เกาะ แล้วก็รีบไปที่กองไฟและพยายามจะทำให้ไฟติดอีกครั้ง เพราะไม้ขีดไฟมันได้หมดไปแล้วนะครับ จากนั้นเธอก็หยิบสมุดขึ้นมา จดบันทึกทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น เธอตัดสินใจที่จะเอาชีวิตรอดต่อไปบนเกาะนี้ แต่ว่าก่อนอื่นเลย เธอจะต้องจัดการกับเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นให้ได้ก่อน เธอได้หาฟืนมาทำเป็นกองไฟเอาไว้หลายๆกองเลยครับ จากนั้นก็ได้เตรียมอาวุธไว้ด้วย เพื่อรอต่อสู้กับเจ้าตัวนั้น ตอนนี้นางเอกพร้อมแล้วที่จะเผชิญกับมันอีกครั้ง และแล้วพอตกกลางคืน มันก็ได้โผล่มา นางเอกก็เริ่มจุดกองไฟทุกๆกอง เพื่อให้มันสว่างมากที่สุด และก็จะได้เห็นตัวมันแบบชัดๆนะครับ ทันใดนั้นนางเอกก็ได้กระโจนออกมาและต่อสู้กับมัน นางเอกสามารถแทงมันไปได้หลายที แต่มันก็ตอบโต้นางเอกได้เหมือนกัน แล้วทั้งคู่ก็สู้กันไปสู้กันมา นางเอกเกือบจะโดนมันฆ่าแล้วนะครับ แต่แล้วเธอก็ได้ใช้อาวุธของเธอ แทงไปที่กลางอกของมันหลายทีเลย จนในที่สุดมันก็ได้สิ้นฤทธิ์และล้มลงไปนอนที่พื้นครับ นางเอกเนี่ยยังได้ยินมันหายใจอยู่ เธอจึงได้แทงมันซ้ำไปอีกทีหนึ่ง จนในที่สุดมันก็ได้ตายไปครับ นางเอกก็ยังคงอยู่บนเกาะนี้ต่อไปเพียงคนเดียวลำพัง แล้วตัวหนังก็จบลงไปเพียงเท่านี้เลยครับ เนี่ยแหละครับคือทั้งหมดในเรื่องนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ